เตรียมตัวออกจากงาน ลาออกจากงานครั้งแรกในชีวิต ทำให้รู้สึกเหมือนว่า การลาออกครั้งแรกในชีวิตคือแบบ เราก็ต้องพยายาม ว่าเราจะ ใช้ชีวิตยังไงต่อครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่าการลาออกครั้งแรกในชีวิตอะ มันคือการที่เราต้องวางแผนดีๆในอนาคต ผมก็เคยแบบรู้สึกนะครับว่า ถ้าออกมาแล้วจะทำอะไร แต่ก็ได้แต่บอกตัวเองว่า ก็สู้ๆครับ การวางแผนเป็นเรื่องที่สำคัญมากในชีวิต เราจำเป็นที่ต้องวางแผนนะครับ การลาออกมาแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ เนี่ยครับเป็นการวางแผนสำหรับ ว่าเราจะออกมาแล้วทำอะไรต่อ เพื่อให้ไม่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวแล้วก็ชีวิตในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ ครั้งแรกนะครับในการลาออก แต่ก็ ต้อง สังคมแบบ toxic มากครับ คือผมก็ต้องพยายาม ออกมาจากตรงนั้นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากติดตาม EP ผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ